Kick.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับนี้ก็อยู่กับนนท์นะครับในช่อง Channel Modern Car Audio นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ต้องการเพิ่ม multifunction นะครับปุ่มกดพวงมาลัยสำหรับรถที่ไม่มีปุ่มกดพวงมาลัยนะฮะต้องการเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับสำหรับทางนนท์นะครับ ก็มีตัว ปุ่มกดพวงมาลัยมานำเสนอนะฮะก็ตัวนี้จะเป็นลักษณะปุ่มกดพวงมาลัยแบบไร้สายนะครับสำหรับตัว ลักษณะปุ่มกดพวงมาลัยนะฮะตัวนี้จะเอาไป ยึดติดหรือว่าล็อกเข้ากับตัวก้านพวงมาลัยของรถนะครับตัวนี้แล้วก็จะมียึดตัวน็อตล็อกนะฮะ2จุดนะครับ1 2ตรงนี้นะครับ สำหรับตัวปุ่มกดเองนะฮะก็จะมีฟังก์ชันปุ่มกดนะฮะก็จะมีการ โทรศัพท์นะฮะ volume บวก volume ลบนะฮะแล้วก็ next เพลงนะครับแล้วก็ตัวปิดเสียงเปิดเสียงนะฮะตัวนี้ ลักษณะตัวปุ่มกดพวงมาลัยนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ของตัวปุ่มกดพวงมาลัยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลักษณะตัวคล้ายๆรีโมทนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นตัว control กับตัว ยิงเซ็นเซอร์เข้าไปหรือว่าอินฟราเรดเข้าไปตัว ปุ่มกดนะฮะจะมีสายทั้งหมดมาให้4เส้นนะครับ ตำแหน่งสายแต่ละตัวนะฮะเอาเส้นสีแดงก่อนนะครับเส้นสีแดงสลับต่อไฟ AC สวิตช์กุญแจนะครับ ส่วนเส้นสีดำนะครับต่อกาวนะฮะ ส่วนเส้นสีส้มนะครับเป็นคีย์1นะครับส่วนเส้นสี เทานะครับเป็นคีย์2นะครับ สำหรับวิธีต่อใช้งานของตัวปุ่มกดพวงมาลัยไร้สายนะครับ กับจอ Android นะฮะทั้งจอ free size 7 นิ้วหรือว่า 9 นิ้ว 10 นิ้วนะครับ ลักษณะการต่อนะครับก็ปลั๊กของตัวเครื่องเล่นจอ Android เองนะฮะก็จะเป็นปลั๊กลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เรานำตัว สายของตัว control พวงมาลัยชุดนี้นะครับ เส้นสีแดงนะครับให้เราต่อเข้ากับปลั๊กไฟของตัวเครื่องเล่นนะครับ Android นะฮะ เส้นสีแดงนะครับต่อรวมกันอย่างนี้ส่วนเส้นสีดำนะครับก็ต่อเข้ากับเส้นสีดำของตัว ปลั๊กเครื่องเล่น Android นะครับ ส่วนเส้นสีส้มกับเส้นสีเทานะฮะ ส่วนตัวปลั๊กของ Android ก็จะมีที่เขียนว่า คีย์1คีย์2นะครับส่วนคีย์1นะฮะให้นำสีส้มนะครับมาต่อเข้าด้วยกันอย่างนี้นะครับส่วนคีย์2สีเทาให้ต่อเข้ากับคีย์2ของตัวปลั๊กนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอต่อสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการไปตั้งค่า ปุ่มกดพวงมาลัยนะครับโดยที่เข้าไปที่ตัวจอ Android ก่อนนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าสวิตช์ control พวงมาลัยนะครับ โอเคพอเราเข้ามาหน้านี้นะฮะตรง ตัวปุ่มกดพวงมาลัยไร้สายของตัวนี้นะครับของเรานะฮะ เรากดไปที่หน้าจอเครื่องเล่นก่อนนะครับ อย่างนี้หนึ่งครั้งนะครับทำการตั้งค่านะครับ ตามสัญลักษณ์ปุ่มกดเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ สัญลักษณ์โทรศัพท์ใช่ไหมฮะให้เรากด ตรงปุ่มกดนะครับ ค้างไว้นะครับ ให้ขึ้นหน้าจอเป็นสีเขียวอย่างนี้ ให้กดไปที่สัญลักษณ์โทรศัพท์ โทรหรือว่าวางก็ได้นะครับ รับหรือวางนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เสร็จ กดออกนะฮะ ปุ่มต่อมานะฮะก็จะเป็นวอลลุ่มบวก กดค้างไว้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว ให้เรากดสัญลักษณ์บวกที่จอนะครับ ปุ่มอื่นก็ทำเช่นเดียวกันให้ตรงตามปุ่มกดนะครับ โอเค พอเราตั้ง ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดออกได้เลยนะครับ เราทำการฟังเพลงอยู่นะฮะ เราต้องการใช้งานปุ่มกด พวงมาลัยไร้สายตัวนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ผมกดวอลลุ่มบวก บวกนะครับ ลบนะครับ เปลี่ยนเพลงนะครับ นะครับ ปิดเสียงเปิดเสียงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับปุ่มกดพวงมาลัยไร้สายนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการอัปเกรดหรือว่าเพิ่มปุ่มกดพวงมาลัยที่รถท่านผู้ชมเองไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ต้องการเพิ่มเติมนะครับ ก็ โทรสอบถามได้ที่ P1 นะครับ สาขาอุดรธานีนะครับ เบอร์โทร 0986019639 นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆจากทาง P1 นะครับ www.carpromarket.com นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ นนท์ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ